ซื้อซื้อสามตัว
อันนั้นเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่
อ่ะเท่านั้น
อันนี้มีดขูดอ้อยนะครับ มีดขูดอ้อย
ยี่สิบคูณยี่สิบ
นี่อย่างดีเลย
แต่เธอว่าใจเท่าไหร่นี่
บาทห้าร้อย
ผมได้มา
สี่ร้อยห้าสิบ
ฟรีนะครับ ได้มาฟรีเลยนะครับ นี่ห้าอัน ได้มาห้าอัน ได้มาฟรีๆเลย เห็นเขาขายกันในในกลุ่มนะ อันละเป็นร้อยร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ผมได้มาห้าอันได้ได้ฟรีเลยนะครับ
ตัวตึง
ผมได้มาจากพี่กัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่งนะครับ ก็พี่
บาทละเจ็ดสิบ
พี่เฉลิมศักดิ์นะครับ
ยี่สิบบาทเดี๋ยวบาท
พี่เฉลิมศักดิ์นะครับ พี่เฉลิมศักดิ์มีสีนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ก็
นอนในเงินหมื่นตัวบาทนี่
เป็น
อันน่ะใครก็จะทำซื้ออันลอตเตอรี่หรอก
คนที่ ทำธุรกิจนะ
ลอตเตอรี่โอ้ ใบละใบละร้อย
ขายเครื่องคั้นนะครับ
ซื้อตัวเดียวบ่ซื้อหลายตัวหรอก
ตระกูล F นะครับ ตระกูล F
ฝันนะฝันครั้งนี้
ตระกูลเอ็กซ์ ที ต่างๆนะครับ
ฝันอยู่เฮียน
ก็พี่แกก็
เลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดเด้อละค่ะ
เก็บมันเป็นเด็กหนึ่งคือโตน่ะ
ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้ก็คือ
เรามันก็ซื้อลอตเตอรี่
ของส่งไม่ทันนะเครื่องคั้นขายไม่แทบไม่ทันเลย ขายดีมาก
เจ็ดหกหนึ่งเนี่ย
ก็พอดีแกเล่นเกมนะครับ เล่นเกมลงไปในกลุ่ม ก็คือโพสต์ลงไปในกลุ่มว่า ภาพถ่ายสี่ห้ารูป ของแกที่โพสต์ลงไปเนี่ยอยู่ประเทศอะไร นี่ผมก็ผมก็ตอบไปแบบ มันคลับคล้ายคลับคา ผมก็ตอนแรกผมก็ตอบไปว่า ไม่ เป็นเกมในกลุ่มอ้อยคั้นน้ำนะอ้อยกลุ่มอ้อยคั้นน้ำซื้อขายแลกเปลี่ยนความรู้ซื้ออะไรนี่แหละนะครับ
ว่าหาเก่า
น่าจะใช่นะ กลุ่มอ้อยคั้นน้ำซื้อขายแลกเปลี่ยนความรู้เขาเนี่ยแกก็โพสต์ลงไปแกว่า
กลางเลย
มาเล่นเกมกันถ้าใครตอบถูกจะได้ มีดขูดอ้อยจำนวนห้าห้าเล่มนะครับจำนวน
บอลมันถือ
ห้ารางวัลหรืออะไรนี่แหละ <laughs> แต่มันมีคนได้ไปสามมั้งได้ไปสาม ได้ไปสามตอบถูกสามคนแกก็เลยให้ สามคนนั่นน่ะ
บอลออกสิบสอง
คนละชุดนะผมก็คือหนึ่งในนั้นนะผมตอบถูกคนแรกเลยนะครับ อ่าแกถามว่าภาพที่แกโพสต์ลงไปอยู่ประเทศอะไรผมก็ตอนแรกผมก็ตอบไปว่า ประเทศไอ้ ไม่จีนก็เวียดนามผมว่างี้ไม่จีนก็เวียดนามคราวนี้ แกบอกว่า <laughs> ไม่เอาเอาตอบมาประเทศหนึ่งบอกเมืองด้วยว่างี้ผมตอบเลย เวียดนามโฮจิมินห์แล้วกันถูกอีกทีนี้ ถูกเลยนะโฮจิมินห์เวียดนามผมก็เลยได้มาห้าอันนะครับ นี่ได้มาห้าอันเดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้แต่ว่าผมได้มาฟรีไง ผมได้มาฟรีก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับคนที่ กัลยาณมิตรที่ดีนะครับใน YouTube ใน Facebook นี่อันนี้เล่มนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้น้องธนชัยนะครับ น้องธนชัยจุปันหวานนะครับหนึ่งเล่ม เล่มนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้พี่แป๊ะเท่งครับ นี่ส่งให้พี่แป๊ะเท่งต้นหอม นะครับ อีกสามเล่มเดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เอง โอเค เขาเรียกมีดอะไรไม่รู้มีดขูดอ้อยมันมีชื่อเรียกอยู่นะครับมีดมีดขูดผีอ้อย อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับของดีนะครับเนี่ยของดี ขายกันเล่มแล้วเป็นร้อยร้อยกว่าบาทร้อยบาทขึ้นไปนะครับ พี่เฉลิมศักดิ์นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับธุรกิจ ไปได้ด้วยดีนะครับ ขายดิบขายดีนะครับ สนใจก็ ติดต่อพี่เฉลิมศักดิ์ได้นะครับ พี่เฉลิมศักดิ์ มีสีนะครับ ศูนย์แปดเก้านะครับ
อันนั้นนี่เหรอ
เจ็ดแปดหก
บอกอันที่ว่ามันเห็นนคร
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
ตอนนี้มันมีเหรอ
นะครับพี่แก เบอร์นี้นะครับ
ที่ว่า
ใครสนใจเครื่องคันตระกูล F
ตอนนี้มัน
ตระกูล เอ็กซ์ ที อะไรต่างๆนะครับพร้อมอะไหล่ครบทุกชิ้นนะครับมีของแถมจำนวนมากมาย อะไหล่นี่คือหมายถึงว่าบริการหลังการขายนะครับบริการฟรีด้วยนะ แล้วก็ ของแถมเช่นมีดขูดผีอ้อยผ้ากองอะไรต่างๆเนี่ยถ้าใครซื้อเครื่องแกเนี่ย แกให้เยอะเลยนะครับของแถมเยอะมากๆนะครับ
มา
ผมก็จะเป็นผมก็เป็นลูกค้าแกและกำลังจะเป็นลูกค้าแกอีกเครื่องด้วย นะครับ
ตอนนี้มันเจ็ดขวบ
<laughs> ผมจะเป็นลูกค้าแกอีกเครื่องนึงเนี่ยจะไปเอาผมจะเอา เอฟ สี่ ละผมจะไปเอา อ่า เอฟ สี่ แปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวใหม่ คลิปนี้ก็ เตรียมตัวรอนะครับน้องธนชัยได้ส่งไปให้หนึ่งอันพี่แป๊ะเท่งนะครับได้ส่งไปให้อีกอันหนึ่ง ครับ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีนะครับทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ ขอบคุณพี่เฉลิมศักดิ์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ